ครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับผมก็ร่วงไป 1,600 กว่าจุดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน make America Great Again หรือว่า เอาอเมริกาโยนลงเหวกันแน่นะฮะก็นโยบายคุณทรัมป์
อืม
มันไม่ได้ make a great again เท่าไหร่ แล้วอย่าลืมนะครับว่าคนอเมริกาเนี่ย
อืม
wealth 60% อยู่ในหุ้น
ใช่
คือเนี้ยมันเกิด wealth effect คนรู้สึกจนลงนะครับไอ้ exceptionalism มันก็หายไปแล้วนะฮะสำหรับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยตัว NASDAQ ก็ลงไป 274 จุดนะครับลบไป 4.8% นะครับก็ ถือว่าลงค่อนข้างแรงโดยเฉลี่ยเนี่ย 4% 5% กันนะครับ
อืม
S&P 500 นะครับถอยกลับมาสู่ระดับ correction อีกครั้งหนึ่งแล้ว คือมีจังหวะแตะ correction อยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะฮะตอนนี้ลบ
อืม
12% ก็คือกลับมา อยู่ในโซน correction และลึกลงทำ new low ด้วยนะครับ ปิดไปล่าสุดเนี่ย 5,390 จุด ลงไปประมาณ 4.8% ก็พอๆกับตัวของ NASDAQ เลยนะครับ
อืม
ทีนี้มีแนวรับตรงไหนบ้างนะฮะ คือผมก็ดูอยู่ประมาณ 2 จุดนะ เป็นจุด key ที่คิดว่า ถ้าทยอยเข้าเนี่ยเพื่อถือยาวเนี่ยผมคิดว่า เป็นระดับราคาที่พอคุยกันได้แล้ว
อืม
มันจะไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบหุ้นอเมริกามันแพงมากแพงมากนะฮะ
อืม
ก็จะมีตรง 5,200 จุด มันก็คือนับเป็น 15% ของ peak พอดี
อืม
ตรง 5,200 ยังไงลอง ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งมันก็จะมีแนวรับแถวนี้ด้วยนะ ในทางเทคนิคเนี่ยก็จะมีจุดเป็น reference point ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือประมาณ 20% เลยก็คือ เข้าสู่ bear market พอดี
อืม
ก็แปลว่าทุกคนกังวล price in เรื่อง recession แล้ว เพราะปกติไม่ค่อยมี bear market ถ้าตลาดไม่กังวล recession นะครับ
ใช่
ก็อยู่ที่ 5,000 จุดนะครับแล้วหลุด
อืม
5,000 จุดนิดนึงอ่ะ แต่ผมมาให้จำง่ายๆคือ 5,000 จุดเนี่ย ก็เป็นอีกจุด entry point หนึ่งที่ผมคิดว่า เอ้ยถ้าซื้อ S&P 500 ในแถวๆเนี้ยมันเริ่มมี upside provide แล้วเพราะช่วงที่ผ่านมาผมค่อนข้างจะ bear หุ้นอเมริกามาโดยตลอดว่ามันแพงเกินไปแล้วก็
อืม ใช่
คอถูกนะเพราะว่าปีนี้ก็ย่อค่อนข้างแรงจริงๆนะครับ ทีนี้โปรโมท paper นิดนึงนะฮะแล้วก็อาจจะอัปเดตระดับดัชนีด้วยนะครับ คือ ถ้าใครตามตัวฉบับแรกนะครับสำหรับ Global Weekly Strategy เพิ่งออกไปเองเนี่ยนะฮะก็มันจะมีหน้าหนึ่งนะที่ผมก็ไปดูมาให้ว่าระดับ Index เป้าหมายในมุมมองของเราเนี่ยใน base case ของแต่ละตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับจริงทำเป็นทั้ง bull แล้วก็ bear case ให้ด้วยนะครับ ตัวที่ไฮไลท์ก็คือเป้าหมายของปลายปี
อืม
2025 นี้นะครับของแต่ดัชนีไม่ว่าจะเป็น S&P 500 Nifty 50 นะครับ Nikkei เนี่ยซึ่งผ่านไปแค่ 2 วันเนี่ย movement มันเยอะมากพี่มนต์หลังจากออก paper ไปนะครับ ก็เลยต้องมาอัปเดตกันเพราะระดับดัชนีเนี่ยมันปรับลงมาค่อนข้างมาก อย่างตอนนั้นเองนะ S&P 500 ในช่วงด้านบนเนี่ย upside ตอนนั้นมันแค่ 1.7%เท่านั้นเองนะเพราะว่าตัว
อืม
target ของเราเนี่ยมัน 5,775 จุด ซึ่งอันเนี้ยเท่ากับ Jefferies พอดี ไม่ได้ไปลอกเขานะ คือตัวเลขมันใกล้กันพอดีนะครับ
อืม อืม
ใช้ EPS ใกล้ๆกันนะครับ แต่ผมใช้โมเดลของผมนะ ส่วน Nifty 50 นะครับ ก็ตอนนั้นก็มองเป็น underweight นะครับนะตอนนี้คือหุ้น ฝั่งของอินเดียเนี่ยearning yield มันไม่ค่อย justify ระดับราคาเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้จะย่อมาแล้วเนี่ย upside ก็ยัง ไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่หุ้นอเมริกาเนี่ยถ้าเทียบตารางบนกับตารางล่างเนี่ยจาก 5,675 ตอนนั้นเนี่ยร่วงมาแวบหนึ่งเนี่ยตอนนี้ 5,400ละหลุด 5,400 นิดๆก็เริ่มมี
อืม
upside ประมาณ 7%แล้ว แต่จะให้ผม 7% สำหรับผมเนี่ยผมคงยังไม่ปรับนะฮะมุมมองนี้เป็น
อืม
neutral อยู่เนี่ยอยากจะได้สักแบบ 10-15%เนี่ยถึงอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นมาเป็น overweight ได้นะครับ ตลาดอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็น neutral อยู่นะครับ เพราะ upside ก็ ยังเปิดไม่สะใจเท่าไหร่ แต่ upside เปิดเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช้เวลาแค่ สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะครับ
ใช่
ตัวของ หุ้นยุโรปด้วยเหมือนกันนะครับ เป้าผม 5,900 สำหรับ Euro Stoxx 50 นะครับ ก็ upside เริ่มเปิดมา 15%ฮั่งเส็งเนี่ยยัง bullish อยู่นะครับ แล้วก็เป็น overweight นะครับ ก็เป้า 28,000 สำหรับปลายปีนี้นะครับ ตัว CSI 300 หุ้นจีนแผ่นใหญ่เนี่ย ก็ slightly overweight นะครับ ก็เป้า 4,300 นะครับ Set Index เนี่ย จริงๆ upside ก็เปิดเยอะนะ ประมาณ15%
อืม
นะครับ แต่ยังขาด catalyst อะไรต่างๆอยู่นะครับก็เป็น
แล้วถ้าดูจากตารางนี่
neutral ก่อน
SET Index นี่ ใช้คำว่ามันถือว่าลงไม่เยอะนะ คนอื่นเนี่ย upside เปิดเหมือนกัน 5% 10%เพิ่มขึ้นจากวันแรกที่ทำเลย แต่ SET Index เนี่ยบวกแค่2แสดงว่าเราลงน้อยนะครับ
ครับ ใช่ แต่หลักๆก็คือ
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว แล้วเป้านี้ก็อันนี้ใช้อันเดียวกับพี่ฟลุกเลยนะครับ 1,337 จุดนะครับก็จะเป็นเป้าปี
อืม ครับ
2025 แต่ถ้า bull case เนี่ย 1,530 แต่ให้น้ำหนักน้อยแล้วกันนะฮะ
อืม
ถัดมาตัวเวียดนามที่ลงค่อนข้างแรงเมื่อวานนะครับ ก็Upside ตอนนี้เปิดค่อนข้างเยอะแล้วประมาณ 22% แต่ประเด็นก็คือไอ้ตัว earning ที่ผมใช้เนี่ยผมยังไม่ได้ปรับตัว ความเสี่ยงคุณทรัมป์เพราะว่ายังไม่รู้ว่าวันที่ 9 คุณทรัมป์จะเอายังไงกันแน่แต่เดี๋ยวจะไปทำการบ้านมานะครับ
อืม
ก็เลยทำให้ไอ้ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ upside มันเปิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูกว้างขนาดนั้นถ้าเกิดเราต้อง
เพราะว่า
adjust ตัว EPS ลง
ใช่เพราะว่า EPS ถ้าเราโดนถ้าสมมติใส่ภาษีเข้าไปเต็มๆโดยคุยกันไม่ได้อะไรเงี้ย อย่างเวียดนามก็โดน 46%เนี้ย EPS มันหายไปได้แบบเยอะมากนะครับก็
ใช่ครับ
อาจจะทำให้ไม่เหลือ upside ด้วยซ้ำอันนี้ก็ต้องระวัง
ใช่ก็อันนี้ผมทำตัวเลขอยู่ก็เลยคิดว่าถึงแม้จะลงมาแล้วเนี่ยอยากให้เป็น wait and see อยู่นะครับแล้วก็เกาหลีก็
อืม
อันนี้นิ่งๆอยู่แล้วตลาดค่อนข้างจะจืดนะครับ
อือฮึ
แล้วมาดูนิดหนึ่งนะหุ้น S&P 500 ร่วงมากลับมาสู่โซน correction อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ต้องกังวลขนาดไหนไหมนะครับแล้วก็ผลกระทบจากนโยบายภาษีคุณทรัมป์เป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าคนที่มีรายได้ต่างประเทศมากที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น sector IT นะครับประมาณ56%เลย
อืม อืม
นะครับถ้าโดยรวมทั้งตลาดเนี่ย S&P 500 เนี่ย จริงๆผมว่าเป็นจุดที่เก่งมากนะคือมีรายได้ต่างประเทศเนี่ย 40% เลย
อืมเพราะส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทแบบใหญ่ๆที่มีแบบสาขาทั่วโลกแบบนั้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ข้อดีก็คือถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ recession เนี่ย กำไรของบริษัทจดทะเบียน ใน S&P 500 อาจจะไม่ได้กระทบเต็มๆนะครับเพราะยังมีรายได้อยู่ทั่วโลกยกเว้นอย่างเดียว
อืม
global recession นะครับ
ใช่
อันนั้นก็คือน่าจะพังหมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมาดูสัดส่วนรายได้เนี่ยคนที่ กระทบน้อยสุดนะ รอบนี้คือถ้าใครอยากจะเล่น defensive ใน sector เลือกในสหรัฐนะครับต้อง utility
อืม
เพราะสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างน้อยและธุรกิจก็เป็น defensive อยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม
คนที่มีเทรดต่างประเทศค่อนข้างมากเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบได้นะอย่างเช่น iPhone อย่างที่เมื่อกี้ก็พูดเกริ่นไปเนี่ยว่า
อืม
ไปจ้างต่างประเทศผลิต outsource เขาเนี่ยพอนำเข้ากลับเข้ามาขายเนี่ยราคามันแพงขึ้นมากคุณทรัมป์เขาตั้งตัวภาษีนะครับแต่บางธุรกิจเนี่ยที่เป็นธุรกิจพวก IT service เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้กระทบนะเพราะว่าถ้าธุรกิจมันเป็นดิจิทัลอะไรพวกเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่โดนภาษีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม อืม
subscription base subscription จ่ายไปอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ได้ผลกระทบนะครับก็ต้องดูเป็นรายละเอียดไปแต่ถ้าดูโดยเปอร์เซ็นต์เนี่ย IT กลุ่ม IT จะมี exposure ตรงนี้นะครับซึ่ง Apple ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ผมว่าโดนนะครับใครที่มีฮาร์ดแวร์เนี่ยผมว่าจะโดนหนักหน่อย
ใช่ไม่ว่าจะชัดเจนว่าโดนภาษีอยู่แล้วล่ะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างขึ้นและแน่นอนพอเกิดภาษีแบบนี้เนี่ยอำนาจการซื้ออะไรของคนก็จะน้อยลงด้วย
ครับ แล้วก็ มาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวนะครับ ดู Mag 7 ก่อน Apple ลงแรงสุดเลยพี่หมนก็ 9.3% นะครับ
อืม
Meta ลงไป 9% ส่วนพวก Soft Tech เนี่ยอย่างเช่น Google Microsoft เนี่ยที่มีสัดส่วนเป็นค่าโฆษณาหรือเป็นตัวซอฟต์แวร์รายได้ซอฟต์แวร์กับ Cloud เนี่ยมันจะลงน้อยหน่อยนะครับ
อืม
Google ลงแค่ 4 Microsoft ลงแค่ 2.4 เท่านั้นนะครับส่วน Nvidia ก็ลงค่อนข้างแรงนะครับ 7.8% ถึงแม้ว่าคุณจริงๆเขายกเว้น Semiconductor ให้นะพี่มนแต่ก็ถือว่ายังลงเยอะอยู่ดีนะครับ
อืม Amazon ก็หนัก
Tesla 5% ครับพี่มนลง
Amazon 9%
Amazon อันนี้ e-commerce อันนี้เป็นของจับต้องได้อยู่แล้วนะฮะ
อืม ใช่
ก็มีผลชัดเจนนะครับแล้วก็ฝั่งของหุ้นแบงก์ก็ลงค่อนข้างแรงหมดเลยนะ
อืม
Financial ก็ไม่รอดนะครับรอบนี้คือ risk off เทกระจาดนะครับถือเงินสด แล้วสวิตช์ไปเล่น sector consumer ครับขวาบนครับพี่มน
อืม
P&G บวกสวนตลาดได้ 1% กว่าๆ Coca-Cola ก็ เกือบ 3% เลยนะก็ถือว่าเป็นการสวิตช์ค่อนข้างชัดเจนนะไปเข้า defensive แต่ในไทยเนี่ยมันไม่มีเล่นอย่างเงี้ยนะอย่างในเวลาผมเชียร์ Neo อะไรเงี้ยนะ
ก็มีนิว
เล่น consumer switch เข้าไป consumer ลงหมดเลย
ลง เราลงทั้งตลาด
ก็ แต่ฝรั่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะตลาดหุ้นอเมริกามันมีโอกาสให้เล่นแบบเนี้ยแบบจังหวะ
อืม
switch consumer switch เข้า defensive มันก็แบบเขียวกับแดงชัดเจนมากนะครับ
sector มันมีแบบมันมีตัวให้เลือก
มัน rotate
มัน rotate ชัดเจน
ค่อนข้างชัดเจน
ของเราอาจจะแบบสมมติพูด consumer เราก็นึกถึงแบบ Neo ตัวเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ represent sector ในทีเดียวก็ไปก็สวนไม่ไหวนะครับ
ครับ ก็ตลาดหุ้นไทยเราอาจจะไม่ efficient เท่าเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่โดยรวมร่วงค่อนข้างแรงนะครับJP Morgan ลงไป7% Bank of America 11% นะครับ Wells Fargo นี่ก็9%นะครับ
มีหุ้นปู่วอร์เรนนี่แข็งเลยนะลบแค่1 <chuckles> นะครับก็แกถือเงินสด
แกถือเงินสดเยอะ
<chuckles>
นะเงินสด correlation กับ ตัวของหุ้นมันน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มีคนทำตัวเลขมาพี่มนต์ว่าราคาขายของ Apple เนี่ย ในอเมริกาปกติอเมริกาใครคนอเมริกาเนี่ยจะโชคดีพอซื้อ Apple ได้ถูก
อืม
นะฮะประเทศอย่างเราจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่อันเนี้ยก็คือ ซื้อเนี่ยก็แพงเหมือนกันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะแพงขึ้น
<chuckles> เพราะว่าไม่ได้ผลิตในประเทศเขา
ใช่ครับแล้วมันขึ้นภาษีแบบเนี้ยก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะโดยเฉลี่ยสำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์นะไม่ว่าจะเป็น
อืม
iPhone ครับ Apple Watch iPad Mac แล้วก็AirPods นะครับซึ่งทางของ Jefferies จริงๆล่าสุดก็ปรับตัว Sales Growth ปรับเป้าตัว Apple ลงด้วยนะฮะ
อืม
ผมจำรายละเอียดเป๊ะๆไม่ได้แต่เห็นแวบๆนะครับก็ partner ของเรานะก็ปรับลงแล้วเราจริงๆก็ไม่ค่อยชอบ iPhone เท่าไหร่ละ
อืม
Apple อยู่เท่าไหร่อยู่แล้วด้วยนะสำหรับ
ใช่
ในตัวหุ้นของมันนะเพราะว่ายอดขายในจีนก็ยังหดตัวแล้วMarket Share ก็ยังโดนแบ่งโดนแย่งอยู่นะครับก็
อืม
วิวตอนนี้ก็ยังเฉยๆกับหุ้น Apple นะเมื่อวานก็ลงค่อนข้างแรง underperform ตลาดด้วยนะครับก็อันนี้ผมว่าก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่คุณทรัมป์ กำลังทำลายเศรษฐกิจตัวเองนะครับ
อืม ถ้าใครยังไม่ซื้อ iPhone อาจจะต้องรีบซื้อนะ <chuckles>